Guess he had a point.
Astronaut แล้วก็กด Play
Rolling down in the deep when your brain goes numb.
ใช้ตัวมือถือในการ control เจ้าตัว ViewSonic อันนี้ได้เลยนะ สวัสดีครับ นี่ฉากที่คุ้นเคย เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับ projector inter brand กันบ้างดีกว่านะครับผมอันนี้ที่เราใช้กันทั่วโลกเลยนะ ก็จะเป็น ViewSonic นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็น Portable Projector นะ ก็คือเนี่ยพกพาได้ง่ายๆเลยดู ตัวนี้ก็ได้ IF Design Award มาด้วยนะ เดี๋ยวไปดูของจริงกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหนได้ Design Award มาเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยเขาก็label มาเลยนะครับผมว่า Harman Kardon ก็เรื่องเสียงเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังนะ ก็จะมีปุ่ม power on off ปุ่มบวกลดเสียงแล้วก็ปุ่มย้อนกลับ เอ๊ะ แต่ว่าทั้งตัวมันมีแค่นี้แล้วพอร์ตมันไปไหนอ่ะเห็นสีแดงๆตรงนี้นะครับผมก็สามารถดึงเปิดเข้ามาได้เลย นี่ จะพบกับพอร์ตอีกเพียบเลยนะครับผมก็จะมีทั้ง Type C TF card แล้วก็ USB A HDMI แล้วก็แจ็ค 3.5 นั่นเอง Type C ตัวนี้ก็ใช้ไฟจากตัว power bank ได้นะ แต่ก็จะต้องเป็น power delivery ด้วย นี่ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีล้อวิวเอาไว้ให้หมุนโฟกัสได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ นี่มันก็ใช้งานเลยนะครับผมจะมีไฟสีเขียวขึ้นมา แล้วก็รออีกหนึ่งสองนี่ไงเร็วมากๆ ว้าว แค่นี้เองมันก็ใช้งานได้แล้วนะ คือแบบไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลย ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวฐานกลับขึ้นไปเนี่ย มันก็จะปิดให้อัตโนมัติ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันปรับสี่เหลี่ยมคางหมู หรือว่าปรับความเอียงเนี่ยให้เราอัตโนมัติเลย เดี๋ยวจะลอง sample ให้ดูสมมติฉายไปข้างหลังนี่ เห็นไหมภาพมันก็ดูตรงให้อัตโนมัติเลยนะครับผมคือดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเราจะปิดก็แค่เอาตัวฐานมันเนี่ยแล้วก็เลื่อนมาข้างบนนี่มันก็ปิดให้อัตโนมัติเลย อันนี้เป็นแค่เซิร์ฟๆนะครับผมของทางตัว
Okay.
ViewSonic มาดูของภายในกล่องกันบ้างดีกว่าว่ามันเนี่ยให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยนะ ก็จะเป็นปลั๊ก power ก็จะเป็นหัวกลมแบบนี้ แล้วก็อะแดปเตอร์แปลงเป็น DC 19 โวลต์นะครับผมตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครจะพกไปข้างนอกนะ ก็เอาไปใช้กับ power bank เขาก็แถมตัว Type C มาให้ด้วยนะ Type C to Type C ก็แบตตัวนี้อยู่ได้ถึง 6 ชั่วโมงเลยนะ คือนานมากๆใช่ไหมเพราะว่าแบตตัวนี้ 12,000 มิลลิแอมกันเลยนะ แล้วก็เอ้ยมีคำเตือนมาให้ด้วยนี่ง่ายๆเลยก็คือแกะกล่องปุ๊บชาร์จแบตเอ้ยง่ายขนาดนั้นเลยเหรออ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว manual ของเขานะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็รูปภาพเต็มไปหมดเลยนะครับผมแทบจะไม่มีตัวหนังสือเลยคือใช้งานง่ายมากๆ เขาก็จะบอกให้กางขาเสียบสายเสียบปลั๊กปุ๊บเล่นเฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนั้นเลยไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะโหดแบบนั้นจริงหรือเปล่า ViewSonic M1 Plus G2 ก็จะเป็น Smart LED Projector ที่ให้สีเนี่ยได้ดีมากๆ เครื่องเล็กน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับไป present งานดูหนังที่บ้านหรือว่าใช้แทนลำโพงบลูทูธก็ได้ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับวัยทำงานอย่างเราๆมากเลย ก่อนที่จะไปดูแบบจริงจังเดี๋ยวเราจะลองตั้งเล่นๆให้ดูกันหน่อยดีกว่า นอกจากตัวนี้ที่เอาไว้ปิดหน้าเลนส์แล้วอ่ะมันยังเป็นฐานให้เราด้วยนะ เนี่ยมันก็ตั้งเอาไว้แบบนี้แล้วมันก็หมุนได้ 360 องศาเลย แล้วเวลาเรากางตัวนี้ออกมาใช่ไหมมันก็เปิดให้อัตโนมัติแบบที่ผมบอกเนาะตอนนี้เราก็ไม่ได้เสียบอะไรเลยนะ เดี๋ยวขอไปตั้งแล้วก็ใช้งานจริงจังให้ดูกันหน่อยดีกว่าไปเขาก็มีฐานอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเราก็แค่เอามาวางอย่างนี้เอง คือหมุนให้มันตรงกับหน้าจอเราเฉยๆอะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะปรับสี่เหลี่ยมคางหมูให้เราอัตโนมัติเนาะปรับโฟกัสก็คือหมุนตรงนิ้วโป้งของผมแค่นี้เองนะครับผมง่ายๆเลย แล้วก็จะขาดไปไม่ได้นะครับผมก็ตัวรีโมทของเขานั่นเอง และนี่ก็จะเป็นหน้าตา interface ของเขานะคือใช้งานง่ายมากๆ ใครที่จะดาวน์โหลดไฟล์ APK ก็มาตรงการจัดการไฟล์ตรงนี้นะ แล้วเนี่ยก็เอามาลง USB แล้วก็เสียบติดตั้งได้เลยนะครับผมกดย้อนกลับ
Okay.
App Center ที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็จะมี YouTube แล้วก็ Netflix นะ การ mirror หน้าจอ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เป็น iPhone หรือ Android ก็สามารถ mirror ได้ทั้งคู่ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะ การตั้งค่ามาดูกันหน่อยดีกว่า ก่อนอื่นเลยที่เราได้เครื่องมาเนี่ยก็มาตรงนี้นะ การตั้งค่าเครือข่ายแล้วก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วตัวนี้มันก็สามารถเชื่อม 5G ได้ด้วยนะ เวลาเรา cast หน้าจอหรือเวลาเราจะดูอะไรเนี่ยคือมันลื่นไหลมากๆนะครับผมอันนี้ก็ย้อนกลับไป แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมเพราะว่ามันสามารถมาตั้งค่าภาษาเนี่ยเป็นไทยได้นะครับผมแล้วก็ข้างล่างตรงนี้แก้ไขภาพบิดเบี้ยว อันนี้เราเปิดใช้งานเป็นแบบ auto นะก็คือตัวเนี้ยมันสามารถเพิ่มได้ตั้งแต่-40 ถึง 40 เลยนะ เวลาขนมเปียกปูนอะไรของเขาเนี่ยก็ลองตั้งค่าเองดูปึ๊บไอ้40 เลย นี่เห็นไหมมันก็จะขนาดนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดอ่ะลองดูแบบเราไม่ต้องตั้งอะไรเนี่ยเห็นไหมมันกลับมาเองเร็วมากๆเลยนะครับผมก็คือตัวนี้มันเป็น auto เนาะตรงนี้เขาก็เขียนว่าโต๊ะด้านหน้าใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจะห้อยหัวจากซ้ายจากขวาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตบอกตรงด้านขวาบนด้วยนะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับผมตอนนี้6:51แล้วก็มาตั้งวันที่เวลาพวกนี้ได้หมดเลยนะ การตั้งค่าขั้นสูงนี่ก็สามารถมาปรับได้เยอะมากเลยนะ
Okay.
พลังงานอัจฉริยะจะปิดเครื่องอัตโนมัติ หรือว่าตั้งเวลา sleep ก็ได้ แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาชุบชุบชุบโอเค จะได้เห็นเต็มจอนะ มันสามารถมาปรับเองได้หมดเลย อันนี้ก็เป็นผู้ใช้ก็คือนี่เรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถมาปรับ Equalizer เองได้หมดเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเสียงหรือว่าเก่งด้านนี้แต่ของเราเนี่ยเอา preset ของเขาที่ให้มาดีกว่า เปลี่ยนเป็นเพลงหรือว่าเป็นภาพยนตร์ก็ได้ เขาก็จะมี preset ของเขาให้อัตโนมัติเนาะ แล้วก็ระดับแหล่งกำเนิดแสงตรงนี้มี eco มีภาพยนตร์แล้วก็เนี่ยเอาเป็นเต็มแล้วกัน ก็คือแสงเยอะสุดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราทำอะไรเละเทะไปเนี่ยก็สามารถมา reset การตั้งค่าได้ด้วยนะ ตอนนี้ตัว ViewSonic เราเนี่ยไม่ได้เสียบอะไรเลยนะ รวมถึงปลั๊ก power ด้วย เดี๋ยวเราจะมาใช้กันแบบง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยก็เข้า YouTube ใช่ไหมแล้วก็ด้านขวาบนก็เหมือนกับว่า Chromecast หรือว่า Google Cast อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลือก ViewSonic PJ 2149 นี่ มันก็ connect ให้เราเลยนะ หลังจากที่เรากดปุ่มไปอ่ะแล้วก็รอมันเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งเห็นไหมมาแล้วง่ายๆเลยนะมันก็เขียนมาว่าพร้อมดูแล้วก็เลือกวิดีโอบน YouTube ได้เลยอ่ะลองดูกันหน่อยดีกว่านี่ Astronaut แล้วก็กด play ปุ๊บแค่นี้เอง เดี๋ยวมาฟังเสียงจาก Harman Kardon กันหน่อยดีกว่า เพิ่มเสียงไป
You know about rolling down in the deep when your brain goes numb. Put this shit in a frame, better know I don't blame every.
โอเค มากดหยุดกันหน่อย เสียงดีมากๆของ Harman Kardon ตัวนี้ จนเครื่องมันร้อนแล้วนะ ตอนนี้มันก็อุ่นๆแล้วนะ แต่ว่าพัดลมระบายอากาศนี่เสียงเบาจริงๆ ไอตัวที่มันหน้าจอถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นอ่ะ มันมีสีดำๆวิ่ง อันนี้เป็นจาก frequency ของเจ้าตัวกล้อง
I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next Level 널 강해져.
โอเค ออกจาก YouTube อ่ะ โอเค กดออกไป ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี Android Box ใช่ไหม Netflix ก็เข้าได้นะ แต่เรายังไม่ได้sync บัญชีเลยนี่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าใครจะลงโปรแกรมอื่นก็ลองหา APK มันลงก็ได้นะ ที่ฉายอยู่เนี่ยหน้าจอมันคือ 100 นิ้วเลยนะตะกี้เราก็ลอง mirror ของเจ้าตัว Android ไปแล้วใช่ไหมก็คือ cast ง่ายๆเลย รวมถึงตัว iPhone ด้วย แล้วก็เลื่อนตรง menu bar ลงมา แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บหน้าจอ 2 อัน กดขึ้นมาก็เจอเลยนะครับผม ViewSonic กดเข้าไป แล้วก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมซ้ายขวา ซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาลองตัว YouTube กดเข้าไป ตอนนี้ก็ cast หน้าจอมาจากตัวนี้ iPad ใช่ไหมอ่ะ ลองดูกันหน่อยดีกว่า
Yeah. No, I'm good. I'm good, Arrow guy. Let's go. Let's go!
โอเค เพลินไปหน่อยนะครับผม เราใช้ตัว AirPlay Cast ไปนะ เราก็ใช้ Wi-Fi 5 กิกอะไอตัวนี้มันไม่มีกระตุกเลยนะ ไม่มี lag ด้วยแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นลำโพง Harman Kardon ใช่ไหม มันก็จะมีความสามารถพิเศษตรงนี้บลูทูธก็ใช้ตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธได้นะ แบบว่าไม่ต้องฉายอะไรเลยอะใช้เป็นแค่ลำโพงธรรมดา แล้วก็ฟังเสียงดีๆจาก Harman Kardon แล้วตรงนี้ก็ Bluetooth Pairing ก็เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ Bluetooth out ก็ไปเชื่อมต่อกับ soundbar หรือว่าเชื่อมต่อหูฟังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาลองตรงนี้
Okay.
Bluetooth Speaker ถ้ากดเข้าไปแล้วเนี่ยนี่เราก็กด yes หน้าจอภาพเขาก็ดับไปแล้วใช่ไหมก็ล่าสุดตะกี้ที่เราเปิดมาเป็นโหมดบลูทูธก็ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นลำโพงนะ แล้วตอนนี้มันก็เปิดอยู่ใช่ไหมแต่ว่าภาพเนี่ยไม่ได้ฉายออกไปนะ เราก็เอามาปิดด้านหลังได้ อย่าเอามาปิดด้านหน้านะ ไม่งั้นมันจะเป็นการปิดตัวเครื่องไปก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็ auto on auto off เข้ามาโอ้เรียบร้อยแล้ว ก็เราทำการเชื่อมต่อบลูทูธเอาไว้นะ มันก็จะเขียน M1 Plus ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น M1 Plus G2 นะลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปหรือเปล่า โอเค คุณว่าจะยังไม่เคยพูดนะ ก็เหมือนกับว่าเราเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธทั่วไปแค่นี้เองเลยนะ แล้วก็กดเล่นเพลง เปิดสุดไปเลย ดู เสียงไม่แตกด้วย ก็คือใช้เป็นลำโพงบลูทูธพกพาได้เลยนะ ก็ตัวนี้น้ำหนักเพียงแค่ 700 กรัมเองก็พกพาได้ไม่มีปัญหาอะไร โอเคนี่เปลี่ยนฉากกันบ้าง อันนี้ก็โคตรใกล้เลยนะ เขาก็ยังสามารถใช้งานได้ก็แค่หมุนตรงนี้ แล้วก็เอามาไว้ด้านหลัง หรือว่าจะไว้ข้างบนก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะมา control จากข้างๆนะ ถ้าเกิดว่าเห็นตัวหน้าจอแสงหรือว่าตัวไฟมันกระพริบตรงเนี้ยมันเป็นกล้องมันไม่สัมพันธ์กับตัวแสงไฟสตูดิโอผมนั่นเอง แล้วเราก็ได้ตัว ViewSonic เปิดขึ้นมาพร้อมใช้งานแล้วนะ ใน Google Play Store ViewSonic แอปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ หรือว่าจะพิมพ์ตามนี้ก็ได้เนี่ยดาวน์โหลดเตรียมพร้อมเอาไว้อยู่แล้ว กด Open ปุ๊บ แล้วก็ด้านขวาล่างตรงนี้นะ Device List กดเข้ามาจะเจอกับ ViewSonic ของเรานั่นเองกดไปได้เลย เนี่ยเราก็รอ connect แป๊บหนึ่งแค่นี้เองเราก็ใช้ตัวมือถือในการ control เจ้าตัว ViewSonic อันนี้ได้เลยนะ สมมุติว่าผมเนี่ยจะเลื่อนเมาส์ไอตัว ViewSonic มันก็เลื่อนด้วย ขอปิดไฟกันหน่อยชึบอ่ะน่าจะเห็นชัดขึ้น อันนี้ผมก็ใช้ตัวมือถือในการ control นะ เดี๋ยวกดย้อนกลับมาหน่อยชึบชึบโอเค แล้วก็ลูกเล่นที่มันสามารถใช้งานได้เนี่ยคือเยอะมากๆเลยใช่ไหมการฉายภาพของเจ้าตัวเนี้ยก็จะใช้เป็นเทคโนโลยี Super Color Plus ก็จะได้สีระดับโรงภาพยนตร์เลยนะ แล้วก็ขาตั้งที่เราหมุนเล่นเนี่ยเป็นขาตั้งโลหะแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วมันก็สามารถปรับคางหมูได้ 40 องศาเลยนะ ก็คือพื้นเอียงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย Display Color 1.07 Billion Display Size นะก็คือ 24 ถึง 100 นิ้ว ที่เราฉายไปแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นตอนแรกอ่ะมันคือ 100 นิ้วเลยนะ แล้วก็ Contrast Ratio 102,000 ต่อ 1 เยอะมากๆ เลนส์ตัวนี้ก็ f 1.7 Focal Length 5.5 มิลลิเมตรก็คือใช้ได้ตั้งแต่ 0.64 เมตร ถึง 2.66 เมตรนั่นเองก็ตัวนี้เป็นเลนส์ fix ใช่ไหมก็ข้อดีก็คือให้ภาพที่คมชัดแล้วก็สีที่สด ส่วนจุดสังเกตก็คือเราไม่สามารถ zoom out zoom in เราก็จะต้องขยับตัว projector ข้างหน้าหรือว่าถอยหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีสเปคอีกเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ รวมถึงลิงก์สินค้าของเจ้าตัวนี้ด้วยฟังก์ชันแล้วก็สเปคแน่นๆ
Okay.
ขนาดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นเองสำหรับลำโพงพกพาเอ้ยไม่ใช่ projector ครับผมนี่เสียงดีขนาดเป็นลำโพงพกพาไปเลย ราคานี้ก็คือโอเคเลยนะครับผมสำหรับ interbrand ตัว ViewSonic M1 Plus G2 เนี่ยให้การรับประกันถึง 3 ปีเต็มเลยแบบไม่จำกัดอายุหลอดนะ เพราะเจ้าหลอด LED ของเขาเนี่ยมีอายุการใช้งานถึง 30,000 ชั่วโมงเลยทีเดียว การบริการหลังการขายของเขาเนี่ยก็จะเป็นการ Pick and Drop นะ ก็คือการโทรเข้าศูนย์บริการแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามารับตัวเครื่องที่บ้านได้เลยนะนี่เหมาะกับช่วงโควิดของเราแบบนี้มากๆเลย ก็ซื้อไปแล้วก็ใช้กันยาวๆได้เลย ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็อย่าลืมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย